ว้าว แม่ ดอกฝรั่งเราบานแล้วนะแม่ เนี่ย ว้าว แสดงว่าหนูจะได้กินแล้วใช่ไหมฮะแม่ โอ้ เฮ้ย แม่ ตัวอะไรมันไปดื้ออยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ อุ้ย ดื้อจังเลยอะแม่ อุ้ย หนูไปเล่นกับมันได้ไหมอะแม่ ไปสิ ไปลูกไป เฮ้ย เธอ เราเล่นด้วยได้ไหมอะ เธอจะกัดกินเราไหม ฮะ โอ้ ไม่ไหวนะแบบนี้ แม่ แม่ ไอตัวนั้นน่ะ ทำไมมันมีลูกเยอะอะแม่ ไปด้วยได้ไหมอะ ไปเล่นกับมันได้ไหมอะแม่ โอ้โห มันใหญ่ <laughs> ไปเล่นกับเขาไหมล่ะลูก ไปเล่นไหม อุ้ย วันนี้หนูอายุครบ47 วันแล้วนะฮะ หนูออกเที่ยว หนูกำลังจะบินได้แล้วฮะ เหลืองจ๋า เหลืองเราเล่นด้วยได้ไหม เหลืองจะตีเราไหมจ๊ะ เหลืองจ๋า เหลือง อ๋อ นั่งดูซกงก เฮ้ย เฮ้ย นี่คือตัวอะไร ตัวอะไรฮะแม่ โอ้ย โอ้ มันคือตัวอะไรฮะแม่ ตัวเนี้ยมันจะกัดผมไหมฮะ โอ้ย กลัวจังเลยฮะแม่ แม่ แม่ ต้นมะเขือข้างหน้าน่ะ มันมีลูกไหมแม่ เอาไปฝากพี่ๆในบ้านได้ไหมฮะ เนี่ย ต้นมะเขือเนี่ย เนี่ย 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 โอ้ ว้าว มีลูกแล้วด้วยฮะแม่ เฮ้ย เอาไหม เอาไหม เอาไหมฮะ